สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับวันนี้ส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ ฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับผมผมพามาชมรถไถฟอร์ดนะครับ เป็น อี ที หกหนึ่งศูนย์สองเรานะครับ แล้วก็ผมเองครับไถแปรผานเจ็ดครับ ต่อตะนันลั่นทุ่งนะครับ วันนี้ก็มีคนขับ ให้นะครับก็เลยได้มาถ่ายล่าง ให้ชมกันนะครับ ตอนนี้เทกตีไต่อยู่ สักพักว่าไม่ไม่นานครับผม ยังได้ไม่นานแปลงนี้ก็ประมาณ สี่ไร่ครับ ตอนนี้วิ่งเกียร์ไฮหนึ่งครับ โอ้ดู แปลงนี้ก็มาลากหางสามไว้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ ประมาณสองสามอาทิตย์นะครับ พอฝนมันตกหนักนะครับทางใต้ก็เพิ่งแรงเพิ่งแรงไปนะครับ ก็ได้เพิ่งมาไต่กัน จะได้มาไต่ ครับผม จะสั่นนิดหน่อยครับเพราะว่าผมไม่ได้ถือ ไม้กันสั่นมาครับ ตัวนี้เป็น เอ ที หกหนึ่งศูนย์ เก้าสิบแรงม้านะครับ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ห้า ห้าพันซีซีนะครับ ตัวนี้ เป็นระบบเกียร์แปดคูณสองนะครับ แปดเกียร์เดินหน้า สองเกียร์ถอยหลัง แต่ว่าเร็วๆนี้ครับ จะมีโปรเจกต์ติดท็อกต่อกระต่ายนะครับคันนี้ ตอนนี้ก็ ท็อกมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งครับ รอให้ฝนตกหนักกว่านี้ รถทำงานไม่ได้ผมก็จะไปติดท็อกครับ ติดท็อกปั๊บมันจะเพิ่มเกียร์ไปนะครับ เป็นเกียร์สิบหกนะครับ สิบหกคูณสี่นะครับ ก็รถเราก็จะกำลังดีขึ้นนะครับ วันนี้คุณขับ หกหกหนึ่งศูนย์นะครับ มาขับ เอ ที นะครับ เขย่ามากเลยครับผม ดินมันเป็นดินดินเหนียวนะครับ ตอนตอนมาไถพันสามเนี่ย มันเป็นดินเหนียวครับ แน่นตึ๊บครับ พอมาไปหางเจ็ดก็ จะเขย่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครับไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับ การทำงานนะครับผม แปลงนี้ก็ไม่ใช่ที่ผมไถเองนะครับ แปลงนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็มาไถตั้งไว้ก็หลายเดือนแล้วนะครับผม ตอนใต้ก็ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างครับ เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ เราต้องรีบไถไถก่อนนะครับ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง ส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ ฟอร์ด ด้วยนะครับ ผมว่ากะจะถ่ายยาวๆนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์มัน memory มันเต็มนะครับ พื้นที่ พื้นที่มันจำกัดนะครับ เดี๋ยวรอ รอ รอซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนครับ จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างจุใจไปเลยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาโดยตลอดครับ ตอนนี้ก็ พอหัดเริ่มทำเอาจริงเอาจังนะครับ ก็คนติดตามก็ สี่ร้อย กว่าคนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามและรับชมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ